อ่าสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ช่อง YouTube แอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรนะครับสูตร ต่อจากงวดเมื่อวานนี้ครับเมื่อวานนี้สมาชิกหวยออกวันที่หนึ่งทับสี่ทับหกแปดนะครับเมื่อวานนี้ สมาชิกก็คงจะทราบแล้ว นะครับหวยออกตัวไหน นะ หวยออกตัวไหนนะครับข้างบนนี้มันออกหกแปดเจ็ดนะครับบนออกหกแปดเจ็ด ล่างออกสามหกนะครับ ล่างออกสามหกอ่ะใครที่ตาม อ่าเป็นสูตรก็ดีใจด้วยแต่ใครที่ตามเป็นชุดสรุปขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยเพราะว่าชุดสรุปหลุดกระจุยกระจายเมื่อวานนี้กราบขอโทษขออภัยชุดสรุปนะครับใครตามชุดสรุป ขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงสูตรหลุดกระจุยกระจายนะครับ แต่ถ้าใครตามเป็นสูตรสูตรไปก็คืออย่างเช่นสูตรนี้นะครับสูตรนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยอ่าผมลงให้ก่อนหวยออกวันหนึ่งเนี่ยที่ผมเขียนว่าส่งท้าย ก่อนหวยออกวันหนึ่งก็คือเมื่อวานนี้วันที่หนึ่ง ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ดเนี่ยวันที่สามสิบเอ็ดไปรอไปย้อนดูคลิปได้วันที่สามสิบเอ็ดผมลงสูตรนี้ให้ นะครับเป็นเลขเด่นชุดสองตัวบนล่าง นะครับ อ่า สี่ชุดเนี้ย มาได้ทั้งบนทั้งล่างงวดที่ผ่านมาก็มาที่สามหกเนี่ยสามหกหกสาม มาล่างงวดก่อนนู้นมาบนงวดก่อนนู้นมาล่างมาล่างมาล่าง งวดก่อนนู้นมาบนงวดที่งวดเมื่อวานนี้มาล่างนะอันนี้สองตัวบนล่างอันนี้สูตรนี้จะเป็นอ่าผมลงจริงให้งวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกก็เข้าเลย นะครับแล้วก็ผมก็นำสูตรนี้ ไปลงให้ในแฟนเพจผมด้วยนะครับแฟนเพจก็เห็นนะครับ อ่ะก็สูตรนี้จะเข้านะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันอีกฮะ อ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าจะทำสูตรไหนลงให้สมาชิกยังไงก็ฝากช่องผมด้วยก็แล้วกันเด้ออย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งเบื่อกันไปไหนนะครับช่องแอทอนนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยอ่ะมาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์โดยตรงท่านเองนะครับถูกผิดว่ากันไปตามสูตรนะครับสมาชิกนะอ้าวเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวสูตรนี้นะครับที่เข้าต่อจากงวดที่ผ่านมางวดเมื่อวานนี้ก็ดีใจด้วยใครที่ตามสูตรนี้นะครับมีสูตรนี้ที่เข้าอ่ะสูตรนี้นะครับหน่วยบนนะครับ หน่วยบนนะครับ ได้เลขคี่ฮะงวดนี้นะครับก็ดีใจด้วยฮะใครที่ตามสูตรนี้นะครับแต่ผมไปจับที่เลขห้านะครับมันมาที่เลขเจ็ด นะครับหน่วยบนครับ แล้วก็มาต่อกันกับสูตรอ่ะอันนี้มันเป็นสูตรสองตัวล่าง คู่ชุดนะครับเป็นสูตรสองตัวล่าง ก็กล่าวขอโทษขออภัยอีกด้วยฮะ ขึ้นไปบนฮะออกแปดเจ็ดนี่ฮะแปดเจ็ดตรงเลย นะครับจากล่างไปบนเลยสูตรนี้นะครับเดี๋ยวก็มาทำต่อให้นะครับ อันนี้สิบบนนะครับ ได้เจ็ดกับหนึ่งหลุดฮะ เจ็ดหลุดไปที่หลัก หน่วยบนนะครับก็เดี๋ยวมาทำต่อให้นะสองตัวมาหนึ่งตัวคู่คี่นะครับหรือจะเป็นวิ่งบนสองตัวมาหนึ่งตัวคู่คี่ก็ได้สำหรับสูตรนี้นะครับ อันนี้วิ่งล่างนะครับเลขหกนะวิ่งล่างตัวเดียว ไอ้ไม่ใช่วิ่งล่างสิสิบล่าง สิบล่างตัวเดียวได้เลขหกงวดที่ผ่านมาสูตรนี้แต่มันลงไปที่หลักหน่วยนะครับถ้าใครจะไปปรับเป็นสูตรวิ่งล่างก็ได้เหมือนกันนะสำหรับสูตรนี้นะครับ สูตรที่เข้าโอ้สูตรเข้าเยอะนะฮะแต่ผมไปสรุปผิดกราบขอโทษขออภัยด้วยอันนี้เด่นล่างชนกันสองสูตรฮะ ในหกกับเก้าจับหกเก้าเก้าหกชุดเดียวนะครับไม่มาเลยนะครับมามาไอ้สูตรนี้สูตรนี้มา อันนี้เป็นวิ่งล่างนะมาได้ทุกหลักสำหรับสูตรนี้ นะครับ คนละสูตรกันนะฮะกับสูตรนี้นี่เลขหกนี่ นี่คนละสูตรกันนะครับอันนี้เป็นสิบล่างอันนี้เป็นวิ่งล่างนะครับ ไปจับใส่กับ สูตรนี้มันก็หลุดฮะสูตรที่สองนี่หลุดสูตรแรกนี่มาเลขหกมาที่หลักหน่วยล่างอ่าเดี๋ยวมาทำต่อให้นะครับ อันนี้หลักสิบล่างห้ากับหกอ่ะก็มาหกก็ลงไปที่เฮ้ยสิบล่างมันออกอะไรมันออกสามหกอ่ะหกนี่ก็ลงไปหลักหน่วยล่างนะครับก็ สูตรนะ นี่ฮะหลักสิบบนนะฮะเทียบชนกันสองสูตร โอ้ยมาไหวมันปันมือสูตรได้เลยเก้าแต่มันมาตัวนี้เลยไอ้หลังจากหลุดก็มานะฮะนี่ นี่ฮะสูตรนี้ก็แม่นเหมือนกันหลุดแล้วมันก็มา แปดกับเก้ามันออกแปดเก้าเลยอันนี้เป็นเน้นไปที่หลักสิบสูตรที่สองสูตรแรกไม่มาเลยหลังจากมาแล้วก็หลุดงวดที่งวดที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวมาทำต่อให้เป็นสูตรเก่า ครับอันนี้หลักสิบบนนะคู่ขี้ มาจริงๆฮะเลขแปดนะแต่มันไม่มีเลขแปดนะครับมาเลขคู่อะแต่ไม่มีเลขแปดอ่าเลขหกนี่ก็ไปหลักร้อยนะเดี๋ยวผมมาปรับเพิ่มให้มันเป็นสี่ตัวก็แล้วกันหลักสิบคู่ขี้ นะครับ <coughs> อันนี้น่าเสียดายมากเลขเด่นครบล่างนะครับเลขเด่นครบล่าง นะครับสูตรเดินดีเลยมาสะดุดนะมาแค่เลขหกตัวเดียว นะครับมาแค่เลขหกหกตัวเดียวล่างออกสามหกครับ อ่ะ ทีนี้นะสมาชิกนะ ไปดูกันกับสูตรอะไรล่ะ ที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ สูตรคู่ชุดนะครับนี่ฮะเอาสูตรนี้ก่อนเลยนะครับไม่ต้อง ครับรอนานนะครับ เป็นสูตรส่งท้าย ของงวดเมื่อวานนี้นะสูตรนี้ลงจริงให้ นะครับตามนี้เลย เลขคู่ชุดสองตัวบนล่างนะครับจัดไปก่อนเลยสูตรนี้ นะครับ <coughs> จัดแบบเน้นๆให้ไปก่อน นะครับ หวยออกเมื่อวานนี้คนก็ทักแชทมาขอ เยอะเลยสำหรับสูตรนี้เลขเด่นสี่ตัว มาที่ มาได้บนล่างผมไปเน้นที่หกห้านะครับเพราะมันไปชนเลขล่างผมไงหกห้าแต่มันมาสามหกนี่ นะ <laughs> ครับอ่ะว่ากันไปนะครับแต่นะครับ ไอ้แปดกับหกเนี่ยแถวเดียวกันเนี่ย มาที่หลักร้อยกับหลักสิบบนด้วยนะหกแปดเจ็ดมันออกหกแปดเจ็ดบนนะครับก็น่าเสียดายฮะ อ่ะเมื่อวานนี้มันออก อันนี้ ครับ วานออก <coughs> มาล่างฮะ ล่างออกสามหกเด้อเมื่อวานนี้ นะครับมันเอาของ อ่างวดก่อนนู้นที่มันออกบนมันมาออกล่างเฉยเลยเมื่อวานเนี่ย ครับ ก็เข้าที่สามหกนะครับ สูตรเข้าจริงตามนี้นะครับไม่มี <coughs> อันนี้ล่างมาล่างเมื่อวานนี้นะครับไม่ได้ได้มีเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเลขใดๆทั้งสิ้นนะครับใครติดตามผมจริงๆเห็นแน่นอนสำหรับสูตรนี้ รวมทั้งกล่าวทักทายหน้าเพจด้วยกันแล้วกันนะครับ หน้าเพจนะครับ ก็เห็นแน่นอนสำหรับสูตรนี้ นะครับ <coughs> ก็มาที่ หกสามนะ ออกตัวกลับ นะออกตัวกลับล่างงวดที่ผ่านมาลงจริงให้ล่างงวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกเด้อนะครับก็มาเลยนะครับ ออกสามหก สามหก ล่าง นะครับ ลงจริงให้งวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกก็มาเลย ตามสูตรตามสเปคตามสูตรเป๊ะๆนะครับ อ่า <coughs> ล่างนะงวดที่ผ่านมา มาล่าง นะครับ งวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนครับ งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนไปดูวิธีทำไปพร้อมๆกันนะสมาชิกนะ ดูวิธีทำไปพร้อมๆกัน <coughs> มีกระดาษเนี่ยเหลืออยู่ ก็ทำให้มันเต็มก็แล้วกันนี่ฮะ สูตรง่ายๆเลยนะฮะของงวดที่ผ่านมา สูตรแรกแปดกับหกสูตรที่สอง สามกับห้าจับคู่ได้บนล่างอันนี้งวดนี้นะครับวิธีทำฮะ นำหลักพันหนึ่งครั้ง นะครับ บวกร้อยบนหนึ่งครั้ง นะครับ บวกสิบบนหนึ่งครั้งนะครับ สูตรที่หนึ่งนี้นะครับ ก็บวกได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่นะครับเอาสามตำแหน่งมาบวกกันนะครับ เอาบวกกันดูฮะเก้าบวกหกลงท้ายเลขห้า ห้าบวกแปดนะครับ เก้าบวกหกลงท้ายด้วยเลขห้า ห้า ห้าบวกแปดอ่าลงท้ายเลขสามฮะสูตรที่หนึ่ง สามบวกเพิ่มไปแปดครับ สาม สามบวกเพิ่มไปแปดได้เลข หนึ่งนะครับ ครับสามบวกเพิ่มไปแปดได้เลขหนึ่งฉะนั้นสูตรที่หนึ่งได้สามกับหนึ่งฮะงวดที่ผัดเอ่องวดที่จะถึงนี้ครับ เอามาต่อกันกับสูตรที่สองฮะ สูตรที่สอง นะครับ นำหลักแสนหนึ่งครั้ง บวกหน่วยล่างหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกสี่คงที่อ่าบวกกันดูฮะหกหกหกบวกหกลงท้ายเลขสอง ครับหกหกลงท้ายเลขสอง สองบวกสี่ สองบวกสี่ลงท้ายด้วยเลขหกฮะตำแหน่งแรก ครับ หกบวกเพิ่มไปสองก็ได้เลขแปดอ่าสูตรแรกได้สามกับหนึ่งสูตรที่สองได้หกกับแปด นะครับอ่ะพิจารณาเอานะครับ นะครับชอบนะครับเอาสามกับหนึ่งมาจับกับหกกับแปดอ่ะจับให้เลยนะครับ เอาสาม สูตรที่หนึ่งสามกับหนึ่ง สูตรที่สอง สูตรที่สองนี้หกกับแปด อ่ะตัวเลขคล้ายๆกันอีกแล้ว นะครับตัวเลขคล้ายๆกันอีกแล้ว นะครับมันจะมาตัวเก่าอีกไหมนี่ ตามสูตรอ่ะถ้าชอบก็จัดเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยใครชอบเลขสี่ชุดนี้ ครับ อ่ะ ก็จับคู่ฮะสามหกสามแปดครับ สามหกสามหกอีกแล้วอันนี้สามหกอันนี้ สามหกอีกแล้วสามหกสามแปด นะครับ หนึ่งหกหนึ่งแปดครับหนึ่งหกหนึ่งแปดอ่ะสี่ชุดนี้ นะครับบนล่างเด้อพ่อพี่น้องเลยบนล่างครับ ถ้าชอบก็จัดไปถ้าไม่ชอบมองผ่าน นะลงจริงให้งวดที่สองงวดประจำวันที่ สิบหกนะครับทับสี่ทับหกแปดรอลุ้นกันฮะสี่ชุดนี้ นะครับ นะครับสี่ชุดนี้ ครับใครชอบจัดใครขัดลูกตาก็มองผ่านฮะ เข้าจริงหลุดจริงตามนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านเฮงๆปังๆขอบคุณ นะครับทุกๆท่านนะครับที่ให้การติดตามขอบคุณครับ